สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูรถตู้เข้าใหม่นะคะ รีวิวให้ดูก่อนเก็บงานกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Toyota Commuter 2.8 นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาปี 2023 บอกเลยว่าเป็นรถเพิ่งเข้าก่อนเก็บงานและบิ้วงานนะคะ สภาพสวยมาก รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม คันนี้รถเพิ่งเอามาจอดเลยนะคะ เพิ่งซื้อเข้ามาเลยได้ปี 2023 ราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ 168,000 บาทเท่านั้นลูกค้าได้ปีใหม่ด้วย แล้วไม่เพียงหลักหมื่นเท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมตัวรถสีขาวสวยเดิมโรงงานเลยนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมและไม่แท้100%ด้วยนะคะ ตัวรถรับประกันโครงสร้างแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ คันนี้มาในส่วนของสีขาวเลยนะคะ ถ้าใครอยากได้สีขาวเบาะ VIP แนะนำคันนี้เลยลูกค้านะคะ ใครที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมของรถคันนี้ลูกค้าติดต่อหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยตามเบอร์ที่แปะไว้ให้นะคะ 090 ค่ะ 324 7586 นะคะ 090 324 7586 เบอร์นี้เพิ่มเพื่อน add ไลน์ได้เลยนะคะ มาในส่วนของกระจังด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คาดด้วยโครเมียมนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะคะ เรียบร้อย ดวงไฟไฮโดรเจนนะคะ สภาพดวงไฟสวยไร้คราบเหลืองรอยแตกร้าวไม่มีอันนี้รถยังไม่ได้ล้างนะคะ บอกเลยว่ายางก็คือเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เลยค่ะ ทั้ง4เส้นนะคะ มาพร้อมล้อกระทะเดิมๆโรงงาน มีฝาครอบล้อมาให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของกระจกด้านข้างค่ะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อย มือจับเป็นสีเดียวตัวรถนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในนิดนึงนะคะ ภายในคุมโทนด้วยสีดำมีช่องใส่แก้วน้ำให้นะคะน็อตเดิมโรงงานค่ะม่านบังแดดเป็นสีครีมน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลยนะคะบอกเลยว่าของเราเน้นโครงสร้างแท้เดิมโรงงานนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมและไมล์แท้100%ด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยเม็ดองเม็ดอาร์ตนะคะ สามารถตรวจสอบได้หมดนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะค่ะ มาพร้อมเบาะสีครีมเข้มนะคะ เป็นเบาะ VIP โชฟาเลยลูกค้านะคะ ทั้งในส่วนของห้องสัมภาระห้องผู้โดยสารด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะได้ตัวเบาะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็สามารถเอาขึ้นได้นะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำให้เรียบร้อยนะคะ ภายในสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สายเบลต่างๆมีมาให้ค่ะ ได้หน้าจอทัชสกรีนนะคะ คันนี้บอกเลยว่านี่คู่มือมีมาให้นะคะ มีช่องเสียบ USB มาให้เรียบร้อย ภายในก็คุมโทนด้วยสีเทานะคะตัดกับสีดำสวยมาก มีที่จับขึ้นลงได้สะดวกสบาย และตรงนี้ก็คือเป็นในส่วนของสีครีมเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ฝ้าเพดานรอยรารอยเจิมไม่มีค่ะ ซีลถุงยังอยู่ครบนะคะ หน้าจอทีวีมีมาให้เรียบร้อยนะคะ ภายในสวยๆแบบนี้เลย ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ นี่นะคะ มาพร้อมเบาะหนัง 3 แถวนะคะ 9 ที่นั่ง อันนี้สามารถดำเนินการทำป้ายเหลืองได้เลยนะคะ ด้านหลังก็มีทางออกฉุกเฉินให้นะคะผ่าเบาะมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามระเบียบของกฎขนส่งเลย แล้วเป็นรถป้ายฟ้าแท้ลูกค้าสามารถดำเนินการทำป้ายเหลืองได้เลยนะคะ สภาพตัวเบาะค่ะ สวยเลยแต่งตึงรอยย่นรอยยับไม่มีนะคะ สาย belt ต่างๆมีมาให้ค่ะ เป็นเบาะโชฟาเลยนะคะ3แถว 9 ที่นั่งนะคะ สภาพตัวเบาะคือสวยแต่งตึงเลย รอยย่นรอยยับไม่มีค่ะนะคะ ตัวเบาะสวยมากนะคะ ไม่ว่าจะในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็แต่งในส่วนของ พรมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นโชฟาแล้วเบาะจกกระจกต่างๆ ก็คือได้ม่านบังแดดมาครบนะคะ แล้วก็สวยๆแบบนี้เลย ที่ทุบกระจกมีมาให้ 2 อันนะคะ ระบบแอร์ระบบไฟใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ภายในสวยๆแบบนี้นะคะถังดับเพลิงค่ะ มีมาให้ครบเลยนะลูกค้าคันนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของที่เท้าก็คือเป็นไม้กระดานอัดอย่างดีนะคะ ที่ทุบกระจกก็คือจัดมาให้ลูกค้า 2 อันด้วยกันเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้ค่ะ มีคำว่า VIP เรียบร้อยนะคะ แล้วก็หน้าจอทีวีค่ะ อันนี้เปิดได้นะคะ หน้าจอขนาดใหญ่ค่ะ 24 นิ้วนะคะ ได้หน้าจอทีวีมาเรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยคุณลูกค้านะคะ ในส่วนของสาย belt ต่างๆ เราก็มีมาให้นะคะ และที่สำคัญใครอยากได้คันนี้นะคะ ราคา 168,000 บาทเท่านั้น ลูกค้าได้รถปี 2020 ด้วย รถสภาพสวยๆ พร้อมใช้งานแบบนี้เลย มีทางออกฉุกเฉินให้เรียบร้อยนะคะ สามารถส่งรถให้ลูกค้าทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลย ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคไหนของประเทศไทยนะคะ ส่งรถให้ถึงที่จัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูรอบๆคันกันต่อนะคะ อันนี้จะเป็นแถบประตูเนาะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะน็อตเดิมโครงสร้างเดิมโรงงานนะคะ ประตูนะคะ นี่เลย กระจกคือแท้ทุกบาน ประตูดูดไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ นี่เลยยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังก็คือมีในส่วนของกล้องหลังเรียบร้อยนะคะคาดด้วยโครเมียมสวยๆเลยนะคะ อันนี้มีทางออกฉุกเฉินเรียบร้อยนี่รถก่อนเก็บงานนะคะ ก่อนบิ้วงานเลยนะคะ ติดในส่วนของฟิล์มละลายฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ กระจกต่างๆก็คือแท้ทุกบานเลยนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูในส่วนของกุญแจนะคะ นี่เลยเป็นกุญแจแบบเสียบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ภายในค่ะ นี่เลขไมล์นะคะ วิ่งใช้งานอยู่ที่ 116 กิโลเมตรนะคะพวงมาลัย power ค่ะ มาพร้อมเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ หน้าจอแตกนิดนึง เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะคะ อันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวเราดูแลให้หมด แล้วก็ฝ้าเพดานรอยรารอยเจิมไม่มีภายในสวยมากนะคะ ภายในก็คือจะเป็นเบาะโชฟาเรียบร้อยนะคะ เม็ดอาร์ตขอบประตูเดิมๆโรงงานเลยค่ะ ไม่มีการชนมาแน่นอนนะคะ ของแท้เดิมโรงงานนะคะ สามารถตรวจสอบได้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์หลังการขายให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ 2 ปีหรือ 10,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ แล้วก่อนลูกค้ารับรถไปเรายังมีช่างของเราตรวจเช็ครถให้ลูกค้ามากกว่า 30 จุดเลย ไม่ว่าจะเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คช่วงล่างต่างๆ ของตัวรถนะคะ เราเช็คให้หมดเลยทำให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ยังมีตรวจรถจาก Teacher ด้วย 274 จุดนะคะ รับประกันตัวรถโครงสร้างแท้เดิมโรงงาน ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมและไมล์แท้100%ด้วย มีใบเซอร์รองรับนะคะ ตรวจรถจากประเทศเยอรมนีเลยนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะคะ บอกเลยว่ารถของเรารับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะพร้อมกับดอกเบี้ยสุดพิเศษมากมายเลยค่ะ ที่รอคอยคุณลูกค้าอยู่นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแค่ 3 บาทนิดๆเท่านั้นเองนะคะ มีบริการส่งรถให้ทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะคะ สาขากรุงเทพของน้องเปี้ยจะอยู่ที่มีนบุรีหนองจอกค่ะ กรุงเทพมหานครถนนเส้นมิตรไมตรีนะคะ แล้วก็จะมีสาขาโซนภาคใต้ ก็จะมีสาขาในเมืองสุราษฎร์ธานีค่ะ อยู่ติดกับสี่แยกไฟแดงตาปานในเมืองสุราษฎร์นะคะ แล้วก็จะมีสาขาทางไปสนามบินสุราษฎร์ด้วย ลูกค้าใกล้ที่ไหนเข้าที่นั่นได้เลย รถของน้องเปรี้ยวทุกคันออกง่ายมากๆ เอกสารไม่ยุ่งยากเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยนะคะ แล้วมีรถตู้ให้ลูกค้าเลือกมากมายนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะได้อยากได้รถตู้คอมพิวเตอร์นะคะ เป็นหน้ายาวเครื่องยนต์ 2.8 นะคะ เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้จัดมาให้หมดเลย หรือว่า VIP ทั้งคันเราก็จัดมาให้เช่นเดียวกันนะคะ บอกเลยว่าจัดมาให้ครบและรถทุกคันคัดสรรมาให้อย่างดีเป็นรถเกรด A ปีใหม่ไม่น้อยนะคะ ไม่หลักหมื่นก็มีไม่แสนต้นๆก็มีนะคะ และเป็นรถป้ายฟ้าแท้ด้วย หรือลูกค้าอยากได้เป็นในส่วนของคอมพิวเตอร์หน้าสั้นก็จัดมาให้เช่นเดียวกัน ทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะ ของเราก็จะเป็นรถปี 2018 ขึ้นไปนะคะ บอกเลยว่าราคาเริ่มต้นเพียง 719,000 บาทเท่านั้นนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของเวนจูรี่นะคะ จัดมาให้ทั้งตัว G และตัว V เลยค่ะนะคะ มีทั้งสีขาวและสีดำเลย ลูกค้าสามารถทักมาสอบถามได้ รวมไปถึง Hyundai S1 นะคะ เราก็มีมาวางจำหน่ายเช่นเดียวกันนะคะ ใครอยากได้สเปคประมาณไหนแจ้งกันเข้ามาได้เลย และที่สำคัญเรามีหลายธนาคารเลยรองรับคุณลูกค้านะคะ สามารถดำเนินการทำป้ายเหลืองได้เลยนะคะ ของเราไม่ต้องรอระยะเวลาผ่อนให้ครบ 1 ปีถึงจะทำได้นะคะ ซื้อไปนะลูกค้านะอนุมัติรับรถก็คือสามารถดำเนินการทำป้ายเหลืองได้เลย ใครที่กำลังวิ่งขนส่งนะคะ รับส่งนักท่องเที่ยวต่างๆนะคะ เอาไปต่อยอดธุรกิจวิ่งทัวร์นะคะต่างๆ แนะนำเลยลูกค้า ส่งรถให้ทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะคะ ใครจะไปดูภาคกลางก็ได้นะคะ สาขาภาคกลางก็มีแล้วก็ภาคใต้ 2 สาขานะคะ ใครที่สนใจแล้วนะคะ ติดต่อหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยตามเบอร์ที่แปะไว้ให้ค่ะ ทักมาปรึกษารายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ 090 นะคะ 324 7586 นะคะ ย้ำอีกครั้งค่ะ 090 ค่ะ 324 7586 เบอร์นี้เพิ่มเพื่อน add ไลน์ได้เลยนะคะ ทักมาคุยกันได้เยอะๆได้เลยนะคะ แล้วไม่ได้มีแค่รถตู้นะ รถเก๋งรถกระบะเรามีให้เลือกหมดเลย รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ รถตู้ทึบ รถตู้ห้องเย็นนะคะ ลูกค้าค่ะรถคอกเพลาลอย รถโฟวินมีหมดนะคะ อยากได้แบบไหนก็ทักมาคุยกันก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้น้องเปรี้ยวต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าพาดูรถรุ่นไหนรอติดตามรับชมได้เลยค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ พาดูรถรุ่นไหนรอติดตามรับชมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ